Not today. ว้า ปุ๊บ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 งงดิ งงงงงงดิ No วิฮิป กูไปก็ได้ ไม่อยู่แล้ว อ้าวงง
Sana sana bitch.
ตลกเกิน วิฮิป อ่า มันยิงซ้ำมันยิงซ้ำกู
เสร็จกูแน่
มันซ้ำศพมาละ
พกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอ
มันพกเมียมาด้วย โอ้ยกระตุก เอ้ยทำแบบนี้ใครเล่นด้วยอ่ะ ทำแบบนี้ใครเล่นด้วย
Bitch! Now you're not gonna call me no bitch, 'cause I'm not none of these ones. I'm gonna whoop your ass. I'm not none of them.
เฮียอะไรอ่ะ
เหี้ยอ่อน
วะ
ใครที่มังปีคงทามก็ให้ไปหักคอคงทาม
โอ้ อ๋อฉันไปวางอันนั้นใส่มันด้วย พูดถึงว่าทำไม sniper มันตามฆ่ากูจังวะ
Bye, bitch.
ไปละ <laughs> เนี่ยมันตามกูมา <laughs> วิบ วิบ <laughs> อ้ามันจะซ้ำ
พอใจแล้วนะไอ้สัตว์
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi.
เฮ้ยพกเพื่อนมาด้วยเหรอ ดูมันเปิด ultimate มึง มันเปิด ultimate ไล่กูเลยอ่ะ วิบกลับมาแล้ว อึด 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 เออดูดิมันตายยังไงนะ ตึม <laughs> What about the others? <laughs> กูเพิ่งเห็นว่ามันโดดตามไป หันกลับมา ยิงและ <laughs>